อัฏฐครั้งนั้น เอกดิวสังในวันหนึ่ง ธรรมัสวนังอันว่าการฟังซึ่งธรรม วิหาเรในวิหาร ปุคเลนะอันบุคคล สังคุถังเป่าร้องแล้ว กุตุมพิกาอันว่ากรุมพีทั้งหลาย เตเหล่านั้นสัพเพปิแม้ทั้งปวง สุตวาฟังแล้วว่า สัทธาอันว่าพระศาสดา เทเสติจะทรงแสดงธรรมังซึ่งธรรม อิติดังนี้ จินเตตวาคิดแล้วว่า มะยังอันว่าเราทั้งหลาย สุนิสามะ จักฟัง ธรรมังซึ่งธรรม อิติดังนี้ อคมังสุได้ไปแล้ว วิหารัง สู่วิหาร สัทธิงกับภริยายะด้วยภรรยา วัดสังอันว่าฝน อุตหิตกแล้ว เตสังกุตุมพิกานัง วิหารมัชชัง ปวิทักขเน ในขณะ แห่งกรุมพีทั้งหลายเหล่านั้นเข้าไปแล้ว สู่ท่ามกลางแห่งวิหาร ปพชิตาอันว่าบรรพชิตทั้งหลาย สามเณราทโยมีสามเณรเป็นต้น กุลุปกาวา ผู้เข้าถึงซึ่งตระกูลหรือ ญาติวาหรือว่าผู้เป็นญาติ เยสังชนานังของชนทั้งหลายเหล่าใด อัตถิมีอยู่ แต่ชนานว่าชนทั้งหลายเหล่านั้น ปวิสิงสุเข้าไปแล้ว ปริเวนานิสู่บริเวณทั้งหลาย เตสังปพชิตานังของบรรพชิตทั้งหลายเหล่านั้น ปณะแต่ว่าเตกุตุมพิกาอันว่ากุฎุมพีทั้งหลายเหล่านั้น อวิสหันตาไม่อาจอยู่ ปวิสิตุงเพื่ออันเข้าไป ฐานเนในที่กถจิไหนไหน ปพชิตานังนัตถิตายะ เอาใหม่นะครับ ตถารูปานังปปชิตานังนัตถิตายะ เพราะความที่แห่งบรรพชิตทั้งหลาย ผู้มีรูปอย่างนั้น ไม่มีอยู่ อัตถังสุได้ยืนแล้ว วิหารมัชชัง วิหารมัชเชเอวะ ในท่ามกลางแห่งวิหารนั้นเทียว อัฏฐครั้งนั้น เชตกุตุมพิโก อันว่ากุฎุมพีผู้เจริญที่สุด อาหะกล่าวแล้ว เนกุตุมพิเก กะกุฎุมพีทั้งหลายเหล่านั้นว่า ตุมเห อันว่าท่านทั้งหลาย ปัสสถะ จงเห็น วิปการัง ซึ่งประการอันแปลก อัมหากังของเราทั้งหลาย กุลปุตไตหิ นามะเอตเกนะกรเนนะลัชชิตุง อันว่าอัน ชื่ออันกุลบุตรทั้งหลาย ละอาย ด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้ ยุตตังควรแล้วอิติดังนี้ เตกุตุมพิการว่ากุฎุมพีทั้งหลายเหล่านั้นอาหังสุกล่าวแล้วว่า อายะข้าแต่เจ้า มะยังอันว่าเราทั้งหลายกโรมะจะกระทำกิงอย่างไรอิติดังติดังนี้ เชตกุตุมพิโกอันว่ากุฎุมพีผู้เจริญที่สุดอาหะกล่าวแล้วว่า มะยังอันว่าเราทั้งหลาย ปัตตาเป็นผู้ถึงแล้ววิปการังซึ่งประการอันแปลกอิมังนี้ อภาเวนะเพราะความไม่มี วิสาสิกัฏฐานัสสะ ซึ่งที่แห่งบุคคลผู้มีความคุ้นเคย อัมหะย่อมเป็น มะยังอันว่าเราทั้งหลายสัพเพทั้งปวง สังหริตวารวบรวมแล้วทนังซึ่งทรัพย์กโรมะ จงกระทำปริเวนังซึ่งบริเวณ อิติดังนี้ เตกุตุมพิกาอันว่ากุฎุมพีทั้งหลายเหล่านั้นอาหังสุกล่าวแล้วว่า อายะข้าแต่เจ้าสาธุอันว่าดีละอิติดังนี้ เชตโกอันว่ากุฎุมพีผู้เจริญที่สุด อทาสีได้ให้แล้วสาสังซึ่งพันแห่งทรัพย์ เสสากุตุมพิกาอันว่ากุฎุมพีทั้งหลายผู้เหลืออทังสุได้ให้แล้วสตานิซึ่งร้อยทั้งหลายปัญจะห้าปัญจะห้า อิทิโยอันว่าหญิงทั้งหลายอทังสุได้ให้แล้วสตานิซึ่งร้อยทั้งหลาย อัฏฐตยานิที่สามด้วยทั้งกึ่งอัฏฐตยานิที่สามด้วยทั้งกึ่ง เตชนานว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นสังหริตวารวบรวมแล้วท่านนังซึ่งทรัพย์ต่างนั้น อารพิงสุเริ่มแล้ว มหาปริเวนังนามะชื่อซึ่งบริเวณใหญ่ วัฒนฐานะเพื่อประโยชน์แก่อันประทับอยู่สัตถุของพระศาสดา สหัสกูตาคารปริวารัง อันมีเรือนยอดพันหนึ่งเป็นเครื่องห้อมล้อม หรือจะแปลว่าอันมีเรือนยอดพันหนึ่งเป็นบริวารก็ได้นะครับปริเวณละบริวารัง ทะเน ครั้นเมื่อทรัพย์ อปโหนเตไม่เพียงพออยู่ นวกัมมัสสะ มหันตตายะ เพราะความที่แห่งนวกรรมเป็นของใหญ่ เตชนานว่าชนทั้งหลายเหล่านั้น อทางสุได้ให้แล้วทนังซึ่งทรัพย์ อุปทุปปัฏถัง อันเข้าไปกึ่งหนึ่ง อันเข้าไปกึ่งหนึ่ง ปุณะอีก ทินนะธนโต แต่ทรัพย์อันตนให้แล้ว ปุเพในการก่อน ปริเวเน ครั้นเมื่อบริเวณ นิธิเต สำเร็จแล้ว เตชนา อันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้น กโรนตากระทำอยู่ วิหารมหัง ซึ่งการฉลองซึ่งวิหาร ทัตวาถวายแล้ว มหาทานัง ซึ่งทานใหญ่ สตาหัง ตลอดวันเจ็ด ภิกขุสังฆสะ แก่หมู่แห่งภิกษุ พุทธประมุขขัสสะ มีพระพุทธเจ้า มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข สัชยิงสุตระเตรียมแล้ว จีวรานิ ซึ่งจีวรทั้งหลาย ภิกขุสหัสสานัง แก่พันแห่งภิกษุทั้งหลาย วีสติ